สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS ค่ะ
ค่ะอยู่กับจุ๊บแจงนะคะ MAYA HOTNEWS ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยพิธีกรของเราสองคนเนี่ยสดใสมาก เพราะได้มีโอกาสเชิญดารานักแสดง
<laughs> เออ
ในตำนาน ถ้าหลายๆคนเนี่ยเปิดช่องของเราเนี่ยจะเห็นนะฮะหนึ่งรายการที่โด่งดังมากๆ
อุ้ย
เป็นแนวเซ็กซี่
ค่ะ
หนุ่มคนนี้แม่จุ๊บแจงคุ้นเคย
โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะต้อง18บวกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ นี่
รายการที่ดังที่ฮอตที่ฮิตมากนะคะเรื่องบนเตียงค่ะและหนุ่มคนนั้นนะคะก็นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะขอต้อนรับนะคะน้องไฮแจ็คเหมังกรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เล็กซี่ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
วันเวลาไม่สามารถฆ่าไฮแจ็คได้เลยเนาะ
โอ้โห
ยังไงคุณ
อย่าฆ่าเลยอย่าฆ่าเลยอย่าให้ฆ่าเลย
ค่ะ กี่ปีแล้วคุณ
เขา14 ปีแล้วครับตั้งแต่ทำ
โอ้ 14
โอ้ย
รายการ
ปี
14 ปี
ทำมา 14
ตอน
โอ
ปี
นั้นจำได้
้
13 14ปี
นะรายการเรื่องบนเตียงเนี่ยฮอตมากฮิต
ค่ะ อืม
ใช่
มากแล้วคนก็แฟนคลับเขาเยอะจริงๆเยอะ
เยอะ
ใช่
มากผลิตภัณฑ์อะไรมาขายดีหมดโดยเฉพาะ
ขายหมดขายหมด
นะ
ผลิตภัณฑ์บนเตียง
บนเตียง
ใช่บนเตียงบนเตียงใต้สะดืออย่างเงี้ย
<laughs> เออ
แล้วตอนนี้คุณยังอยู่บนเตียงอยู่ไหมคะหรือลง
ให้อยู่บนเตียงทุกวันพี่
เออ
ไม่ลงจากเตียงเลย
ไม่
เออ
ลงบ้าง
อ๋อ
ลงบ้าง
ตอนพลิกตัว
พลิกตัว
เออได้
จริงๆแล้วเนี่ยไฮแจ็คภาพของไฮแจ็คคือหนุ่ม18บวกไปเรียบร้อย
ค่ะ
ใช่
แล้ว
อืม
ก็หยิบจับอะไรคนก็คิดว่า18บวกไปหมดอย่างเช่น
อ่ะ
ขยำทิชชู่แล้วก็โยนลงไปคนก็คิดว่าเราทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยทั้งที่
อืม อ๋
เออ
ไม่ได้ทำอะไรหรอกอะไรเงี้ย
อ
เออแล้วก็
ใส่ลงไป
ค่ะ
เก็บทิชชู่มา
เก็บทิชชู่มา
ไว้เป็นที่ระลึก
ขยำถ่ายรูปลงโพสต์เท่านั้นแหละไม่ได้เขียนแคปชั่นเลยแล้วโอ
อืม
เออ้
ดูนี่แน่นอะไรเงี้ย
เห็นไหมล่ะโอ
ใช่ครับ
ชีวิต้มันเปลี่ยนไปไหมครับพลิกผันเปลี่ยนไหมเพราะว่าเข้าสู่วงการบันเทิงมาด้วยภาพ18บวก
ค่ะ อืม
จริงๆอ่ะต้องบอกเลยว่าช่วงหลังประมาณ7-8 ปีหลังพยายามจะเปลี่ยน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ด้วยความที่เราเป็นคนใส่บุญเนาะนี่เป็นคนใส่บุญทำบุญตลอดมีที่ไหนเปิดโรงทานตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่ได้คนไม่เชื่อคนไม่อินนะ
เออ
อ่
ครับ
โอ
คนมันมีภาพ้จำอะไรเงี้
า
ค่ะ
ยสมมติว่าเอาง่ายว่าตอนหลังนะครับก็ได้ไปทำรายการท่องเที่ยวหรืออะไรประมาณเงี้ยหรือว่ากินนะ
อืม เปลี่ยนแนวไปเลยใช่ไหม
คนไม่อินที่เปลี่ยนแนว
อ๋
เออ
ไปเลยก็เห็นว่าตัวเองก็อายุเริ่มเยอะขึ้นอยากเปลี่ยนแบบ
อ อืม
<laughs> เออเออเออ
ว่า แบบ อยากเปลี่ยนภาพอะไรเงี้ยสรุปแล้วก็
ไม่ได้
คนไม่ได้เลย
อ๋
คือภาพสมัย
ใช่
อ
อดีตต้องบอกภาพสมัยวัยรุ่นน่ะ
อืม
อืม
ครับ
น้องแจ็คอ่ะคือภาพจำไปแล้วไง
อ่
ภาพจำใช่
หนุ่มเซ็กซี่
า
sexy star
อืม
ใช่เป็นอย่างนั้นเลย
คือต้องแบบว่ามีซิกแพคต้องพูดถึงไอ้แจ็ค
พูดถึงไฮแจ็ค ใช่
อืม
อะต้องเอ้ยอย่างนั้น
อืม
อ
แหละ
อย่างนั้นแหละ
สาวๆจะ
๋อ
ใช่
กรี๊ดเรื่องนั้นแหละ
อืม
ใช่
เออ
และตอนนี้ล่ะยังถอดเสื้อเปื้องพงเปื้องผ้าอยู่ไหมคะ
จริงๆอ่ะเคยบอกกับหลายรายการไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเมื่อประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะพี่
อืม
ค่ะ
บอกว่าจะเลิกถอดผ้าแล้ว
อ่า
เอ อ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังถอดอยู่
ถอดอยู่
เออ
เออกันละ
ก็ยังถอดอยู่
คือมันทิ้งไปไม่ได้หรอก
ทิ้งไม่ได้สิ
ใช่ไหม
เคยไม่ถอดแล้วอะแล้วคนก็มันไม่มี engagement ไม่มีอะไรสักอย่างเลยจะทำงานอะไรกับใครเขามันก็
เออ
มันไม่มี feedback อะไรเลยอะครับก็เลยต้องกลับมาถอดใหม่
อ๋อ
ไม่แล้วผ้าของเขาเนี่ยมีมูลค่านะคะ
อ่า
อ่
อืม
คุณค่ะโดยเฉพาะผ้าที่อยู่ด้านใน
า เอา
ทำไมแม่รู้เยอะจังคะ
เอ้าก็เห็นโอ้ยไม่ใช่
เออ
<laughs> ผ้าที่อยู่ด้านใน
ค่ะ
ครับ
ชิ้นน้อยๆของเขาเนี่ยมันมี
อ่า
อืม
มูลค่านะคะอ่ะให้น้องเล่าเอง
อ๋อเริ่มต้นอ๋อรู้แล้ว
เริ่มต้นเริ่มต้น
ค่ะ
เริ่มต้นจริงๆเราก็คือ กางเกงใน
อ
เห็น
ก็อย่างที่เห็น
ืม
ไหมล่ะ
ข่าวเมื่อประมาณปีที่แล้วจริงๆมันมีเรื่อยมามีมาตลอดแต่
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยความที่บางคนชอบต่างกันเนาะอะไรพวกเนี้ยบอกว่าบางคนชอบ
อืม
พวกกางเกงในสะสมอะไร
อ่
เอ
ประมาณเนี้ยแต่
า
อ
สะสมของคนอื่นนะ
ค่ะ
อืม
บางทีเราก็จะเห็นตามข่าวมันคือความชอบอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ชอบเราก็เฉยๆปล่อย
ค่ะ อืม
ค่ะ
ผ่านไปปล่อยผ่านมีคนมาขอซื้อก็ปล่อยผ่านไปไม่ได้ตอบรับอะไรอะไรเงี้ยทีนี้มีวันหนึ่งวัน
อ่า ค่ะ
ต้นเรื่องนี้แหละก็คือหมายถึงเราก็จะโละกางเกงใน
อืม
ค่ะ
ก็เลยจับกองที่เราจะโละแล้วก็ถ่ายถ่ายแล้วก็ลงโซเชียลบอกว่า
ก็คุณโพสต์นี่
อ่า
โพสต์ไงก็โพสต์ไปบอกว่าอะไรนะแบบจะโละกางเกงในทุก
ใครๆก็อยากได้ อ่
อืม
คนก็ว่าขอ
า
F ขอซื้อกันใหญ่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
เรามานั่งนึกเอ๊ะจะดีไหมเนี่ยเพราะว่าแต่เหมือนว่าเราตอบสนองความชอบของคน
อืม
อื
อื่นอะไรประมาณเนี้ยถึงแม้เราจะไม่ได้อินกับเหล่านั้นก็ตามอะไรเงี้ยครับ
ม
ใช่ก็เลย
ค่ะ
อ๋อ
มีการเขาเรียกว่าเป็นช่วงนั้นจะเป็นช่วงกล่องสุ่ม
อ่า
อืม
กำลังดังกล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราลงไปปุ๊บเริ่มขายก็รอบหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมครับเขาก็ข่าวก็ออกมาบอกว่าทำกล่องสุ่มเหมือนกับพิมพ์ริพายแต่ว่าเป็นกางเกงในคือเราสุ่ม
เออ
อ๋อ
คือพูดง่ายๆว่าเราไม่สามารถไปถามเขาหรอกว่าเขาชอบสีอะไร
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าไซส์อะไรประมาณเนี้ยคือเราสุ่มคือเขาเอาไปไม่ได้ไปใช้ไงครับ
อ่า
เออเก็บสะสม
เขาเก็บใช่เก็บสะสมเอาไปอะไรก็ว่ากันอะไรเงี้ย
คุณทราบมาว่าเขาเอาไปทำอะไรบ้าง
เขา
เขาอาจจะอินกับคนคนหนึ่งแล้วก็คงไป
เออ
สัมผัสไปทำอะไรสักอย่างอะไร
เ
อ๋
เงี้ยไป
ออ
อ
นั่นแหละอะไรเงี้ย
แล้วที่สำคัญนะเล็กซี่น้องเขาอะคือคุณไฮแจ็คเนี่ยเขาว่าวันๆเขาเปลี่ยนกางเกงในหลายตัวนะ
ค่ะ
อ๋อ
โอ
เพราะว่าไม่พอ
เออ้
อ่
ไม่
ไม่เพี
า
พอ
ยงพอกับแฟนคลับที่มากล่องสุ่มนี่แหละ
โอ้โห
ไม่พอ
ค่ะ
เออ
ใช้
ยังไงคะอันนี้
คือรอบแรกกับรอบสองพี่แจง
ค่ะ
ความห่างเนี่ยไม่ห่างกันมากเลยด้วยความที่ปิดรอบแรกไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหลือกางเกงในที่เรายังสภาพดีอยู่แล้วก็ยังชอบอยู่
อืม อืม
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ปล่อยขายหรือว่าปล่อยจำหน่ายหรืออะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็คือมันมีคนที่แบบว่าหลายๆคนที่เขา
อืม
inbox เข้ามาต้องการที่จะซื้อกล่องสุ่มนี้เราก็
อืม
ค่ะ
ต้องเอามาใส่
อ๋อ
ด้วยความที่ระยะเวลามันสั้นๆด้วยเขาโอนเงินมาใกล้เคียงกันไง
ใช่
ค่ะ
อันนี้เราจะใส่วันละตัวก็ไม่ได้
ไม่ได
ไม่ทัน
้
ไม่ทาน
เพราะกล่องหนึ่งมัน
วันหนึ่ง
อ๋อ
สองตัว
จัดไปเลย
ใช่วันหนึ่งก็ใส่สามรอบ
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
เช้าเปลี่ยนก็ ส่วนมากก็เฉพาะวันที่อยู่บ้านนะ
อ่
ถ้าเกิด
ค่ะ
า
ออกไปข้างนอกก็คงเปลี่ยนลำบากอะไร
อ่
อ่
เงี้ยวันไหนที่
า
าก็พกไปด้วยสิน้องแจ็ค
ไม่ได้ไปก็เปลี่ยนสามรอบโอ้ย
เพราะไป
มันจะไม่ลำ
พกไปด้วยพกไปเปลี่ยนในห้องน้ำสาธารณะ
เปลี่ยน ค่ะ
ก็อยากอยู่นะแต่น่าจะลำบาก
เออ
เออแล้วเขามี request ไหมคะว่าจะต้องมีคราบ
เออ
อ๋อ
อะไรบ้างไหม
ว้าย
มีน้ำติดไหมหรืออะไรยังไงบ้าง
มี พูดได้ใช่ไหม
อ่ะพูดได้ค่ะ
เออ
มีส่วนมากต้องบอกเลยว่า
จริงเหรอ
ค่ะ
เขาจะใช้คำว่าท็อปปิ้ง
ท็อป
ท็อปปิ้ง
พี่ผมขอท็อ
ปิ้ง
อ๋อ
ปปิ้งอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้งั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็สวนกันไปเลยว่าถ้าเกิดท็อปปิ้งนี้มูลค่าคูณไปเลยนะ10อะไรเงี้ยว่าพี่ต้องเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
เฮ้ยจริงเห
เออแต่เราก็ไม่
นั่น
รอ
ได้ตอบสนองอะไรแบบนั้นหรอกพี่เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะชอบมีอย่างนั้นเพราะไม่งั้นกลิ่นมันคงไม่เพียงพอพี่จุ๊บแจง
ไง
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
อืมจริง
นึกออกนึกออกเออ
เนอะมันต้องมีแบบกลิ่นไม่เพียงพอมันต้องมีแบบคราบมีอะไรด้วยถึงจะแบบจินตนาการได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
แต่
การที่เป็นคนที่แบบว่า
อือฮึ
แนวสไตล์นี้นะ
อ่า
อืม
ทำให้เกิดรายได้นะ
ใช่
ทำให้เกิดอะไรได้
<laughs> จริงๆนะน้องแจ๊ค
จริงถ้าเรามองให้มันเป็นมูลค่าทุกอย่างคือรายได้หม
จริงนะ
<laughs> ครับ
ด แล้วมีคนสนนราคาไหมคะว่าขอซื้อมาก
เออ
อ่ะ
สุดแพงสุดตัวเท่าไหร่
ก็มากสุดเลย อันนี้เขาเสนอมาเองนะเราไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้แบบว่าหมายถึงแบบโยนหินถามทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็20,000 บาท
โอ้
อุ๊ยราคาสูง
อ่าฮะ
เยอะอยู่นะ
เราก็ตกลงทันที
ค่ะ
อ่า
ทีเนี้ยเมื่อหลังจากส่งไปแล้วอะไรประมาณเงี้ยเราก็มารู้ว่าเอ๊ะเขาเป็น แบบยังไงอะแครอทแล้วกันใช้
อ๋อเป็น
แครอทอ๋
คำว่าแครอทแครอทเออ
แครอท นะคะ
อ
ระดับผู้ใหญ่หน่อย
ก็ มียูนิฟอร์มเป็นสีแครอทอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
สีแครอทใช่ระดับผู้ใหญ่ระดับประเทศเลย
แล้วคุณทำไงคุณไม่เอา
อ่า
ก็หลังจากรู้ก็ใช้คำก็ไม่รู้เรื่องนะบอกว่า รับนมัสการนะครับอาจารย์อะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้
ประมาณ
ไม่
โ
นั้น
ขายให้
ถ
เออไม่ได้ขายก็แค่รอบเดียว
อ๋
ค่ะ
อือฮึ
อ
โอ
แล้วมีมาแปลกๆอีกไหมเห็นบอกว่ามีแปลกๆอย่างเช่นมีคนมาขอซื้อนอนด้วยกับคุณอย่างเงี้ยเหรอ
้ เออ
มันไม่ได้ขอนอนแต่จริงๆอะเรื่องขอนอนบอกว่า อยากได้สักครั้งจะตั้งใจเรียน
อืม อ๋
อุ้ย
แล้วก็
อ
อะไรนะบอกว่าชาตินี้ก่อนตายก็อะไรประมาณอย่างเงี้ยจะเยอะครับ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่า เอาแต่ก่อนอาจจะมากกว่าเอาปัจจุบันดีกว่าปัจจุบันเนี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า100
อืม
คน
โอ้โห
เฮ้ย
ก็สลับวนเวียนกันไปคนนั้นทักมาทางนี้อะไรเงี้ยครับมากกว่าวันหนึ่งแต่สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่า ประมาณ2-3 ปีก่อนเนี่ย
ฮอตมาก
วันหนึ่งก็ประมาณ ถ้ายังเปิดแอปนั้นอยู่นะครับตอนนี้ปิดถาวรไปละ
อืม
อย่างที่ มีข่าวไปตอนนั้นก็คือหมายถึงปิด Twitter ถาวรอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับคือในนั้นค่อนข้างมีคน toxic เยอะอะไรเงี้ย
อ๋
โอ้
ถ้าในนั้นเนี่ยคือ
อ
ใครเป็นใครก็ไม่รู้ไงพี่
อ่
อ่า
ผมก็
า
ใช่ใช่
เลยเลิกเล่นถาวรอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
อืม
ในนั้นน่ะมีคนเคยทักมากสุดต่อวัน800 คน
โอ้โห
โอ้โห
823 คน
ขอซื้อขอนอนด้วย
823 คน ใช่อะไรเงี้ยครับ
ทุกแบบทุกรูป
โอ้
เออ
แบบ
ย
ขอนอนอยากเจอหรืออะไรประมาณเงี้ยครับ
โอ้
โอ้โ
แต่ละคนแต่ว่า
ค่ะ
ห
ทุกวันนี้ก็เฉลี่ยแล้วว่าเดือนหนึ่งประมาณเหลือ100กว่าคน
ร้อยกว่า
โอ้ก็ยัง
เพราะว่าเรา
คนก็
เยอะอยู่นะ
โอ้ร้อยกว่าคนไม่แต่เราอายุเยอะขึ้นแล้วก็คงไม่มี
จัดไว้เยอะนะน้องแจ๊ค
ค่ะ
ใครแบบพี่พลิกตัวให้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
แสดงว่าไฮแจ็คเป็นคนหนึ่งที่เล่นโซเชียลเองแล้วส่งข้อความเองหมด
เออ ก็จะดูอันไหนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยจะสไลด์ไป
เออ อืม
อืม
ก่อนเลยอันนั้นจะดูเฉพาะเวลาว่าง
อ่ะ
อืม
เท่านั้นเวลาว่างอะไรเงี้ยซึ่งเราจะเขียนที่หัวของในแต่ละแบบเขาเรียกว่าแต่ละแพลตฟอร์มทั้งหมดเลยบอกว่าคุยกับคนที่มีวุฒิภาวะหรือคุยเรื่องงานเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยเ
เออ ค่ะ
ค่ะ
พราะส่วนมากก็จะแบบทำอะไรที่ไหนอยากมีอะไรเลยขอเนี่ยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
เออ
ขออยากเจออยากมีอะไรกับพี่อยากนู่นนี่นั่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ชวนก็ไปทำบุญที่วัดล่ะเป็นคนชอบทำบุญ
ใช่
เป็นคนชอบทำบุญ
มากมากมาก
อืม
เห็นอย่างนี้นะชอบทำบุญ
ที่สุด อืม
แต่ทำบุญคนก็ด่าว่าสร้างภาพ
สร้างภาพ
เอา
จริงไหม
ก็สร้างภาพจริงๆพี่แต่มันเป็นภาพที่ดีไง
ค่ะ
ยังไงอ่ะ
อือฮึ
เออ
ไหนว่าสิ
พูดง่ายๆว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยครับผมทำบุญทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเนี่ยก็ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าเกิดมาก็ยังไม่เคยเจอแบบพระสงฆ์เยอะขนาดนี้เลยทั้งหมด
เห็นไหมล่ะ ค่ะ
อืม
เป็นพระธุดงค์นะครับเดินทางจากลำพูนนะครับลำพูนตั้งแต่วันที่
อืม
10 ธันวาคมมาถึงอยุธยานะครับใช้เวลา 45 วัน
ค่ะ
ใช้การเดินเท้า
นะครับถึงวันใช่เดินเท้าแต่ละท่านเนี่ยทั้งหมดก็เท้าแบบพองเป็นแผ่นเลย
โอ้ย โอ้ค่ะ
ใช้ 15 วันถึงวันที่ 21 มกราที่อยุธยาครับ
ค่ะ
ทั้งหมดก็ 730 รูปใช่เดินกัน
อืม
อืม
มาเดินผ่านแต่ละจังหวัดมาเนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นลูกศิษย์แม่ชีทศพรก็เป็นจิตอาสาทำอาหารนะครับ
อ
อ๋
แต่ว่าเป็นช่
ืม
อ
วงวันหลังๆนะครับวันที่ใกล้ๆกรุงเทพแล้วใช่
โอ้ย
ใช่ประมาณนั้น
ดีจังเลยอนุโมท้
โอ
ก็
ดีจัง
นาบุญด้วยค่ะ
สาธุรับบุญเท่ากันครับ
ค่ะดีมาก
ก็ปกติเราเห็นในประวัติศาสตร์ใช่ไหมในเขาเรียกว่าวันวิสาขบูชาพระ
ค่ะ
ค่ะ
รวมกัน 1,200 กว่ารูป
อืม
อืม
แต่นี่มี 700 กว่ารูปโหแบบพี่ไป
700 กว่าลูก
โอ
หันไปทางไหนก็คือส้มหมดเลย
้
อ๋
อะไรเงี้ยละลานตา
ดีจัง
อ
มากครับ
ดีมากเลย
ใช่ครับ
ใช่นะ
เนาะโอ้
อีกหนึ่งเรื่องดีกว่ามานั่งอยู่ตรงนี้ทั้งทีเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยจัดฉากเก่งเหรอ
ค่ะ
คุณเซตข่าวเองเก่งมากเลยเหรอ
จัดฉากเก่ง อ๋อ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าคุณจัดฉากรถเสียบนทางด่วนและให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยคุณแล้วก็ถ่ายรูปมาเพื่อเป็นข่าวจริงไหมคะ
บ้าบอใครมันจะไปแบบ
ไม่
อ่า
เนาะ
มันเหนื่อยแล้วมันร้อนนะ
ค่ะ เหตุการณ์มันเป็นยังไง
เหตุการณ์ก็คือจริงอันนี้รู้มาเพราะว่าจากคอมเมนต์
ค่ะ
อืม
นะครับก็มีหลายคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็คือเขาต้องการจับผิดเนาะ
ใช
คือ
่
เราเดินทางไปพัทยาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับไม่ถึง7 วันเลยไม่ถึง1 อาทิตย์เลยแล้วก็เดินทางเราไม่รู้ว่า คือไฟมันเตือนแล้วอะ
อืม
ตอนกลางทางเราคิดว่า
อืม
ค่ะ
ยังไงก็ถึงเพราะว่าหลังจากเตือนนะครับ
อืม ค่ะอันนี้นะเหตุการณ์นี้
ใช่เหตุการณ์
อืม
แต่งตัวอย่างนี้ไปพัทยา
นี้ครับ เอา ใช่คือ
ใช่ไหม
แต่งตัวแบบหื
เอา
อ่า
ม
ไอ้วันปกติเนี่ย
ค่ะ
นี่คือวันปกติของคุณเหรอคะ
เขาปิดทางแบบ3 เลนนะพี่ก็
ปิดทางเพื่อคุณเหรอ
ใช่เพราะว่าคือป้องกันเขาเรียกอุบัติเหตุไงเผื่อบางทีรถวิ่งมาไวๆใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามันเพิ่งออกมาจากเขาเรียกว่าอะไรออกจากด่านทุกคนก็จะแบบเหยียบคันเร่งกันปื๊ดเขาก็เลย
อืม
อ่าจริง
ต้องปิดถนนใช่แล้วก็น้ำมันหมดทีนี้เราคิดว่าทางมันไปแบบยาวๆแล้วอะ
อ๋อ อืม
อืม
แล้วทีนี้ก็พอ มาถึงด่านสุดท้ายมันต่อไปถึงเขาเรียกว่าไงต่อไปถึ
อืม
โอ้
ง
ค่ะ
โห
ใช่
ดูการแต่งตัวเขาสิ
เออ
ใช่พี่เขา
เออ
ไม่ธรรมดา
คือ ดูคือจริงๆมันเหมือนจัดฉากจริงๆอะถือร่มมีน้ำ
อ่ะ
เออ
เย็นอยู่บนมือ
เออ
มันเหมือนแบบเหมือนโฆษณาให้เขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยเหมือนตั้งใจอ่ะอันนี้เข้าใจ
นะ
เออ
แหละและอย่างหนึ่งด้านหลังเป็นด่านเห็นไหม
ใช
ด่านด้วย
คือ่มันดูแบบทำไมน้ำมันหมดต้องมาหมดตรงด่าน
อ่า มาดูพี่ๆเขามีน้ำใจแต่จริงๆพี่เขามีน้ำใจอยู่
เออ
มีน้ำใจมีน้ำใจแต่จริงๆก็คือหมายถึงว่ามันจะมีไฟเตือนไง
แล้ว อ๋
ค่ะอ่ะ
พี่แจงว่า
ค่ะ
อ
ขับได้กี่กิโลทีเนี้ย
ค่ะ
เออ
ด่านสุดท้ายเขาบอก ไปปั๊มน้ำมันเนี่ย8 กิโลนี้ถึงปลายด่านแต่ไปปั๊มน้ำมันอีกก็คืออีกไกล
อืม อ๋
อะไรประมาณนี้ก็คือ
จริง
อ
ต้องมากกว่า10อะ
ค่ะ
ใช่
แต่ในนั้นนะกระพริบว่าให้เราวิ่งได้แค่4 กิโล
มันไม่ได้แล้ว
เอาเราจะไปต่อก็ไม่ได้เราก็จอดตรงนี้เลยแล้วกัน
เอ อ
อืม
เหตุการณ์มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับคนก็เลยจับผิด่ว่าเอ้ยทำไมมาหมดบังเอิญมาหมด
ใช
อ่า
ตรงด่านพอดีเลยเหรออะไรเงี้ยครับใช่
อืม
โอ้
รู้สึกยังไงบ้างเกิดเป็นไฮแจ็คเหมังกรเนี่ยแล้วโดนด่าตลอดเลยคะ
มันก็มีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่
<laughs>
ค่ะ
ดีนะครับ
เออ
อืม
เรื่อง บางทีคนเขาก็ชอบจับผิดชาวเน็ตนะเนาะชาวเน็ตเขาก็ชอบ
ค่ะ
อืม
จับผิดเป็นธรรมดา
แสดงว่าเขาสนใจคุณไง
อ่าใช่
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่สนใจคุณเขาจะมาจับผิดทำไมแสดงว่าเขาสนใจชีวิตคุณนะ
ตอนหลัง อืม ใช่ใช่เขาอุตส่าห์เสียเวลานะมานั่ง
อืม
จริง
ส่องรูปว่าข้างหลังเป็นอะไรมีใคร
ใช
ค่ะ
มั่ง่ ในมือถือน้ำเขายังบอกเลยว่าโอ้โหถือน้ำด้วยแล้วน้ำยัง
อืม
เออ
ไม่เปิดโอ้โหแบบเป็นเรื่องเป็นราวน้ำยังไม่เปิดเหมือนแบบเหมือนเซตแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยอือฮึครับ
ค่ะ อืม เอางี้ดีกว่า
เออ
ครับ
นะฮะเราเนี่ยพาดหัวไว้ว่าเป็นเรื่อง18บวกที่ไฮแจ็คเนี่ย
โอ้ย
ค่ะ
จะมาพูดถึงวงการบันเทิงด้วย
โอ้ย
วงการบันเทิงเนี่ยเขามีแบบขอทรงขอซื้ออะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีครับ
เฮ้ย
ยังไงคะ
พูดได้เหรอเพราะว่า
จริงเหรอ
มันจะ
เอาพูดที่ไม่กระทบใครนะคะ
เอาไม่กระทบใครแล้วกัน
อืม
มันก็มีครับมันเอาต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะมันก็มีแบบ
เออ ค่ะ
เราก็ยัง แบบ อยากกินรุ่นน้องบ้างเลยอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบโอ้
อ่า
เออ
อะไรประมาณอย่างเงี้ยเห็นแล้วก็เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเอ่ยหรือไม่เอ่ยหรืออะไรประมาณ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เงี้ยเพราะว่าเราไม่กล้าอยู่แล้วอายอะไรประมาณเงี้ยมันก็มีบ้างครับ
ค่ะ
อ่
อ
มีบ้าง
า
อือืฮึ
ม
เราอยากกินรุ่นน้อง
มีบ้าง อืมใช่
และรุ่นน้องอยากกินเรามีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีรุ่นพี่ล่ะ
ไม่มี
รุ่นพี่อยากกินเรา
อ่ะ รุ่น
อยากกิน
อะสิ
พี่
เรามีไหม
ใช่รุ่น
อ่ะฮะใช่
รุ่นแม่มีไหมอยากกินเรา
พี่
อ่ะมี
มีแล้วเราทำยังไงคะ
มี คือจะเป็นสอง step ไง
ค่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเกิดแบบ ถ้าคนที่อายุมากกว่า เข้ามาแบบตะเลาะตะแตะนัดกินข้าวก็รู้อยู่แล้วนะใช้
อืม
อ่า
คำว่ากินข้าวหรืออะไรประมาณเนี้ยครับเราก็จะเรียกเขาคุณแม่เลย
อ่า เออ
อ๋อ
ชิงเลยชิงเลย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ชิงเรียกเขาคุณแม่เลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดรุ่นเดียวกันหรืออาจจะน้อยกว่าหรืออะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะแสดงความแรดของเราเลยบอกว่าอุ้ยคนนั้นน่ากินมากให้เขาเห็นเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีความ
อ่า
อืม
สนใจเขาในแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
อื
อ๋อ
ม
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่ ผู้ชายผู้ชายล้วนๆ
อืม
อ๋อเหรอ
ผู้ชายล้วนๆไม่ค่อยมีผู้หญิง
โอ้โห
ผู้ชายล้วนๆเลย
ผู้หญิงแทบไม่มีผู้ชายล้วนๆ
ใช่ไหมโอ้
ใช่ครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่ผู้ชายที่เข้ามาเป็นใน
ยจริงอะ
อันนี้พูดถึงในวงการหรือว่าไงพี่
ลักษณะไหน ทั่วไปเนี่ยค่ะ
ทั่วไป
อ๋อทั่วไปทั่วไปก็จะเป็นส่วนมากแฟนคลับมากกว่าครับ
อ่า
อื
แฟนคลับอะไรประมาณเนี้ยคนที่เคยติดตามเราติดตามเรามาตลอดหรืออะไรประมาณเนี้ยเห็นความเคลื่อนไหวอะไรของเราอะไรประมาณเนี้ยมันก็มีเรื่อยๆเพราะว่าเรามันดูเหมือนแบบ
ม
คำว่าเรื่องบนเตียงนะพี่มันเกาะ
อืม
ค่ะ
ติดอยู่ที่ไหล่อยู่ตรงเนี้ยมันก็ดูเหมือนแบ
<laughs>
อืม
บกินง่ายพร้อมถอดเสมอหรืออะไรประมาณเนี้
เอ
อืม
ยแต่ก็เราก็ไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคนในวงการนอกส่วนมากจะ
อ
direct มากกว่า
อ
อ๋
ื
direct หรือ
ม
อ
ไม่ก็ไลน์ก็รู้จักกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับแต่เราก็นับถือกันแบบพี่แบบน้องอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
อืม
อ๋อนี่เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะมีผลงานใช่ไหมเป็นซี
ใช่ครับ
อ่า
รีส์เป็นซีรีส์
อ๋อเดือนหน้าเป็นเดือน เปิดกล้องนะครับแล้วก็บวงสรวงวันที่24กุมภาพันธ์เป็นซี
ค่ะ
ค่ะ
รีส์หนังวาย
โอ
อ่าเหมาะแล้วเหมาะคุณแล้วเหมาะคุณแล้วเหมาะ
ตามกระแสเนี่ยครั้บ อ่าฮะ บอกแล้วอ๋อ
เรื่องแรกไหมคะซีรี
แล้ว <laughs> เหมาะคุณ
ฮะ
ส์วายเรื่องแรกๆไหมหรือเคยเล่นซีรีส์วายมาก่อนไหม
เอ่อ เคยเล่นมาเรื่องหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่อง
อ๋อ
เออ
ที่สองครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้พิเศษตรงที่ว่านอกจาก on air ฉายในไทยแล้วนะครับหมายถึงก็ยัง
อืม
ฉายในที่จีนด้วยเพราะ
โอ
โอ้
ว่า
้
ย
คนจีนเขานิยมเสพแบบหนังวายเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
ใช่
แต่เป็นซีรีส์วายแบบ soft ๆน่ารักน่ารัก
เอ
น่ารักน่ารักอาจ
คุณซีก็จะชอบแบบ
อ
จะเป็นครูคุณครูหื่นๆก็ได้ยังไม่รู้เลย
soft ๆโอ้
ว้าย
อะไรเงี้ย
คุณต้องรับบทเป็นใครคะไฮแจ็ค
แต่ รู้อย่างเดียวว่าเป็นครู
เป็นครู
เป็นคุณคร
อืมเอารู้
ไมู่รู้ว่าครูยังไงครูหื่นหรือครู
อ่า
ครูหื่นหรือไปแอบ
หรือว่าครูสอนนี่สุขศึกษา
เออ
ใช่พละ
เออสุขศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ครู
เออ
ครู
พละ
ไม่แน่
พละอย่างเงี้ย
อ่า
เออแต่บอกผู้กำกับเขาบอกว่าเขาจะเขียนบทให้ตรง character เรามากที่สุดก็น่าจะเป็นครูหื่นๆเอาไปยืนตามหน้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็สอน
อืม เออจริง
เออ
สุขศึกษา
โอ
เออ
น่าจะเป็นแบ้บนั้นนะคนถึงจะอินใช่
ณตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างล่ะคะกับการถ่ายซีรีส์
อ๋อเตรียมตัวก็นัดคุณหมอไว้ประมาณ วันที่10กว่าก่อนที่จะเปิดกล้องไปทำหน้าครับ
ทำอีกแล้วเหรอ
อ๋อ ทำอยู่แล้ว
คุณจะทำอะไรอีก
ไม่ได้ทำอย่างนั้นก็คือทำให้มีโครงหน้าให้หน้ามันชัด
ค่ะ
อ๋อเราก็ต้องดูแล
ขึ้นเข้ากล้องมันจะได้ดูแบบว่าเออมีโครงหน้าชัดขึ้น
อ่า
มีเชฟมาก
แต่คงไม่ได้
มีเชฟ
ขึ้น
ศัลยกรรมแล้วครับเป็นคนกลัว
ตอนนี้คนจะจำหน้าไฮแจ็คได้อยู่ไหมคะ
จำได้อยู่หน้าเดิมพี่
อ่
อ๋อหน้าเดิม
ทั้งหน้าเนี่ยทำศัลยกรรมมีแค่จมูกอย่างเดียว
า อ
อ๋
ที่แบบผ่าตัดนะ
่า
อ
ค่ะ
จมูกปลูกผมแค่เนี้ยครับ
แต่หน้าเขาเปลี่ยนไปนะเขาดูดี
เปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
ขึ้นนะ
อ๋อจริงเหรอ
ดูดิ นอกจากว่าเป็นเน็ตไอดอล
อืม
อืม
แล้วก็18บวกเล่น
ค่ะ
อืม
ซีรีส์แล้วทำอะไร
อ่ะ
อืม
อีกไหม มีธุรกิจอะไรบ้างไหมลูกตอนเนี้ย
ก็มี อ๋อตอนนี้อะครับ
เออ
ก็มี น้ำผลไม้ชื่นใจซึ่งทำมา
อ่
อืม
ประมาณ4 ปีแล้วนะครับ
า อุ้
ค่ะ
แต่ว่าเราขายส่งอย่างเดียวเนอะก็จะมีน้ำส้มนะครับเนี่ยพูดได้ใช่ไหม
ย ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้พูด
ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะเด็ก
เลย
น้ำผลไม้ชื่นใจนะครับไป search ในเพจได้เลยน้ำผลไม้
ตังเก็บตังทีหลังค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชื่นใจรสชาติที่แตกต่าง by เหมังกรนะครับ
อ่า
ก็จะมีน้ำส้มน้ำบีทรูทนะครับน้ำเสาวรสแล้วก็น้ำฝรั่ง ของเราก็จะขายส่งนะสำหรับคนที่ไป แจกในงานสำคัญ
อืม
งานลงทานงานอะไรประมาณนี้ครับเยอะๆ50ขวดขึ้นไปหรือจะนำไปขายต่อก็ได้
เออทำบุญ เอ
เพราะเรามี
อ
อ๋อ
branding อะไรเงี้ยครับ
โอ้ย
ค่ะ
ใช่ครับ
ดีจัง
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างธุรกิจนี้
เลยเนาะ
ก็เรื่อยๆครับดีดีดีตอนนี้ก็ตามร้านอาหารก็เอาไปลงเยอะเหมือนกันส่วนมากก็จะเป็นร้านยำร้านตำร้านอะไรแซ่บๆหมูกระทะอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อ๋อ
ก็เรา พูดง่ายๆว่าอย่างที่บอกสโลแกนก็คือรสชาติที่ต่างอย่าง
ค่ะ
อืม
น้ำส้มที่เรากินอยู่เนี่ยครับมันจะออกหวานใช่ไหม
ใช่
อืม
ของแจ็คเนี่ยเอาให้สมชื่อชื่นใจเลยก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
ออกเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วตามด้วยหวานตบด้วยหวานก็คือมันจะทำให้เรา
เออ อืม
fresh ชื่นใจอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อุ้ย
แล้วทุกอย่างก็คือไม่หวานมากอะไรเงี้ย
ค่
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวคนแนวนี้ก็คือรักษาสุขภาพกันใช่ไหม
ะ ใช่ใช่
อ่า
ใช่แล้ว
ใช่
ดี
ก็
ใช่
นะถือว่าฉีกแนวไปเลย
ไม่เติมอะไรมากใช้ฉีกแนวไปเลยก็คือทำให้
ฉีกแนว
เออ
ต่างอะครับมันจะได้ไม่เหมือนว่าน้ำส้มที่ไหนก็เหมือนกันอะไรเงี้ยน้ำฝรั่งที่ไหนก็เหมือนกันไม่เหมือนครับไม่เหมือน
ค่ะ อืม
ขายแต่ในเพจขายแต่แบบว่าคนออเดอร์แต่ว่าไม่มีหน้าร้านใช่ไหมลูกอ๋อค่ะ
จริง ในเพจ ออเดอร์ ไม่มีหน้าร้านส่งอย่างเดียวครับเป็นโรงงานผลิตแล้วก็ส่ง
ดี
อืม
ดีดี
ใช่ครับ
แล้ววาง plan ไหมว่าจะทำอะไรอีกอยากทำอะไรอีกธุรกิจอะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือหมายถึงดูเกี่ยวกับ มีเพื่อนมาแนะนำ
อืม
ก็อยากทำพูลวิลล่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็กำลัง
อ๋อพูล
อ๋อ
ปรึกษาหลายๆคน
วิลล่า
ค่ะค่ะ
เรายังไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็คือซื้อแล้วก็ปล่อยให้ agent ดูแลใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยพวกพูลวิลล่าให้เขาอะไร
อืม
อ่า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 
เงี้ย ซึ่งตอนนี้เราก็เป็น agent อยู่เพื่อศึกษาในอนาคตว่าจะเป็นเจ้าของเองนะครับ
ค่ะ
agent ก็คือตอนนี้เราดูแลประมาณสมมติพูลวิลล่าในพัทยาเนี่ย800กว่าหลัง
อืม
โอ
สมมติใครจะไปอ้ยากได้ใกล้ทะเลก็
อืม
request มา 1 2 3 4 อยากได้อะไรบ้าง แต่
ค่ะ
อ่า
ทุกบ้านก็คือจะมีหลักๆอยู่แล้วก็มี slider มีสระว่ายน้ำแค่บอกจำนวนคนจำนวน
เออ
ค่ะ
ห้องอยู่ใกล้ทะเลอยากอยู่บนเขา
ค่ะ
ไปแบบไหนแบบครอบครัวหรือแบบเพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับ
โอ
แบบเดินลงทะ
้
อืม
เลหรือว่าอะไรเงี้ยก็ request มาแล้วก็จัดให้
โอ้ยก็เป็น
เออเลิศ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งธุรกิจที่แบบว่าไปได้ดีนะ
ใช่ครับ
เออ
โอ
ครับครับ
จ้ริงๆแล้วเอาเ
เพิ่งเริ่มศึกษา
ค่ะ
รื่อง18บวกมาจอยกับพูลวิลล่าสิ
เออจัด pool party ใช่ไหม
มันก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ
เออ
เออเป็นบิกินี่ pool party
เ
เ
เออ
ออ
ออ
ถูกไหมมันก็จะเป็นแบบความสดใสไปอีกแบบหนึ่ง
อืมอยากจัดอยากจัด
ใช่ใช่ใช่อยากจัด
อยากจัดอยากจัดอืม
เออเอาสักแมตช์หนึ่งสิคุณ
เออ
สักแมตช์หนึ่ง
น่าจะเต็มนะ
เพิ่งไป
เนาะ
survey ก็เนี่ยแหละเพิ่งไปพัทยามาใช่ไหมพี่ก็คือไป
ค่ะ
survey บ้านว่าเออเป็นยังไงเรา
ค่ะ
อืม
จะได้พูดกับลูกค้าได้เพราะว่าแต่ละหลังเนี่ยพูดง่ายๆ800หลังก็คือ800เจ้าของใช่ไหมครับเกือบ 800เจ้าของเนี่ยอาจจะ
อืม
อืม
บางคนอาจจะมีหลายหลังอะไรเงี้ยเราก็ไป
ค่ะ
survey บ้างเนี่ยอันนี้เป็นยังไงอันนั้นเป็นยังไงครับระบบอะไรเงี้ยเราเวลาลูกค้าสอบถามมาเราจะได้ตอบคำถามถูก
อืม
โอ
อ่า
ระบบอะไรเงี้ยครับ
้
นี่ถือว่าเขา
ค่ะ
การเข้าออก
ทำอยู่ทุกอย่างเหมือนกันเนาะ
โอ้
โอ้ยทำทุกอย่างจริงพี่ตั้งแต่เข้ามา
อืม
จริง
ก็คือระหว่างที่ทำนิกรก็ทำทุกอย่าง
ค่ะ
เออ
ซื้อ ขายทุกอย่าง
อ่า
ไม่อีกหน่อยอ่ะคุณก็ไปชิมลางเป็นแบบว่าเล่นซีรีส์วายอีกหน่อยคุณก็เป็นผู้จัดซีรีส์วายเองสิ
อืม
น่าจะเข้าทางคุณนะ
อ๋อ ความสามารถไม่น่าถึงขนาด
เอา
อืม
นั้นพี่อืม
ไม่แน่
ใช่หลายๆแบบ
ไม่แน่ เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นน่ะแค่คุณแบบว่า
อืม
อะไรเขาเรียกอะไร manage
ไม่เนียนเนาะใช่ใช่
แล้วเราก็จ้าง
อืม
จ้างผู้กำกับเก่งๆคนเขียนบทเก่งๆนักแสดง
ใช่เอา ซอสอืมใช่ ฮ่าฮ่า
ใช
มาเล่น่ มันน่าจะเป็นแนวทางคุณนะ
น่าจะได้ใช่ไหม
เพราะคุณมีฐานแฟนคลับอยู่แล้ว
มี
จริง
เอาจริงไหมล่ะเล็ก
คนมี
จริง
ซี่อ่ะ
คน
จริงแม่คิดถูกนะ
แม่พูดถูกไหม เออมันน่าจะเป็นแนวทางของคุณ
มีคนชวนอยู่ตอนนี้ก็เหลืออ่ย่างเดียวก็หานายทุน
ใช
อ่า
นะ
อืมใช่ค่ะ
เราก็มี connection นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนเขียนคนกำกับเนี่ย
นี่ไงคนที่ inbox มาหาคุณน่ะก็ชวนเขามาลงทุนด้วยสิ
เอออ๋อนี่ไงก็
เออ
เออ
แบบเป็นหุ้นไอเนี้ยเขาเรียกว่าไงคนนี้เท่านี้คนนี้หุ้นละเท่า
เออ
เออ
ไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเนอะเอ่
ใช
อ
ใช่
เป็นผู้จัดร่วม
ผู้จัดร่วม
ผู้จัดร่วม
จะเปิดกล่องสุ่มอีกไหมคะเออมีคนฝากถามมาว่าจะเปิดกล่อง
อืม เออ เอ อ
เปิดอีกเมื่อ
สุ่มรอบ 3รอบ
มีคน
ไหร่
4ไหม
ถามมาใช่
ค่ะ
จะมีรอบสามเร็วๆนี้อะไร
อ่า
ค่ะ
เงี้ยแต่ตอนนี้ขอสะสมใส่ก่อนอืม
มีเยอะยังมีเยอะยังตอนนี้
เออ
ตอนนี้ก็ยังไม่เยอะพี่ก็
ไฟกำลัง
พยายามใส่ให้เพียงพอ
กำลังกำลังเก็บอยู่กับ
อ่า
คือบางที
สะสมอยู่
มาทีเดียวตุ้มเลยอะไรเงี้ยเราไม่อยากแบบว่าให้เงินที่เขาโอนมาแล้วเนี่ยครับไปอยู่กับเรานานๆ
อืม
เออ
เราจะต้องส่งของให้เขาไวๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างนี้ใส่เสร็จแล้วก็ต้องแบบว่าไม่ซักนะคุณ
อ่ะทุกวันนี้ไม่ได้ซักครับ
อืม
ต้องไม่ซักนะ
ก็คือ ช่วงนี้เป็นการเตรียมการช่วงเตรียมการเราก็ใส่แล้วใส่ตะกร้าไว้
อ่า
เอ
แยกไว้แต่อัน
อ๋อ
อ
ไหนที่เรารู้สึกว่ายังรักอยู่เราก็ซักปกติแล้วก็มาเก็บ
อ๋อเลิศ
เออ
อ่าฮะ
เออเลิศจังเลย
เพราะ
เออ
อ่ะ
ว่าของไม่เพียงพอกับกล่องสุ่มค่ะคุณดิฉัน
อืม จริง
ของไม่เพียงพอ
เนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยของไม่เพียงพอ
ใช่ครับของไม่เพียงพอ
จริง
เออ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยไฮแจ็คอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับคนที่รักไฮแจ็คเหมังกรแบบเหนียวแน่นมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ
อ๋อ
บ้าง
ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างสองสามคนนะตั้งแต่วันนั้น14ปี
อ่
ค่ะ
<laughs> เออก็
า
ก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาเนอะไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆคนที่บางทีตัดสินด้วยภาพอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็อยากให้รู้จักจริงๆอะไรประมาณเงี้ยแต่ถ้าคนที่ เหนียวแน่นจริงเขาก็จะรู้จักเราอะไรเงี้ย
ใช
อืม
แล้วก็แยกแยะออกอะไรเงี้ย
่
แจ็คก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ balance มากพี่ balance สุดๆพูดอย่างงี้อย่างนี้อย่างนี้เลย
อื ม อ่
อืม
ก็คือไหว้พระทำบุญนะครับเปิดโรงทานโรงทานเนี่ยเดือนละครั้งไหว้พระทำบุญทุกอาทิตย์
า ค่ะ อ
นะครับ
อืม
ืม
ทำบุญก็หาที่ทำอะไรเงี้ย
ดีจัง
ใช่ครับอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็แต่เวลาเที่ยวก็คือสมมติว่าวันเนี้ยเที่ยวถึง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เที่ยวก็คือดื่มธรรมดานั่งคุยงานอะไร
ค่ะ
อืม
ประมาณเนี้ยครับเช้าก็ไปอยู่กรมอะไรพวกนู้นไปทำงานต่อก็คือคนละบทบาทไปเลย
อ๋อทำงาน
โอ
อย่างเงี้ยแต่เราก็รั้บผิดชอบอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิต
อ๋อ
balance บางคนก็จะตัดสินภาพที่เห็นก็คือภาพกลางคืนอย่างเดียว
อืม อ่
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าภา
า
ใช่
พที่เราดื่มอะไรที่เราลง
อ่
อืม
แต่เราก็
า
รู้ตัวเราเอง
โอ
ค่ะ
แค่นั้นเองก็ขอบ้คุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามมาทุกวันนี้ประมาณ 13-14 ปีเนอะตั้งแต่มีไฮแจ็ค
อืม
ค่ะ
เหมังกรขอบคุณครับ
จะติดตามความเคลื่อนไหวหรือให้กำลังใจไฮแจ็คที่โซเชียลได้ช่องทางไหนบ้าง
อืม
อ๋อก็มี
คะ
IG นะครับ IG เก่าโดนแฮกเกอร์ไปแล้ว
อ๋อโดนให้อีกแล้ว
โอ้โถ
ใช่ประมาณปีกว่าแล้วครับอันนี้อันใหม่
ค่ะ
ก็ I am_hijack นะครับมี
อ่า
K 2 ตัวนะครับแล้วก็ Facebook นะครับแล้วกับTikTok
ค่ะ
เหมือนกันเลย search ภาษาไทยนะครับไฮแจ็คเหมังกรเดี๋ยวก็ขึ้นเอง
โอ
นะครับ
้
ขึ้นมาเลยนะคะเป็นภาพ
ย
ใช่
ค่ะ
กางเกงในขึ้นมา
ไว้
ภาพกางเกงในใช่ถ้า search ใน Google เนี่ยไฮแจ็คเหมังกรนี่คือมีแต่กางเกงในจริง
นะ
จริงโอ้ยจริงเหรอ
นะคะ
เออมีแต่กางเกงใน
เดี๋ยววันหลังจะเชิญไฮแจ็คมาพูดคุยใหม่เวลาของเราหมดแล้วนะคะวันนี้ต้องกราบขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับหนุ่มฮอตของเราไฮแจ็คเหมังกรกราบ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ณครับพี่